ได้นะดังๆฝั่งขวาเงียบมาก มาหรือเปล่าคะฝั่งขวาคุณแม่ลองได้ไหม ได้นะ น้องโดนสวมเขาแต่ว่าเขา น้องเฝ้าคือหอแต่อายก็ซอด บ่ว่าสิไปหาไผคนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัว กุหลาบ มาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพกลมมาทันบอกคุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจึงใดก็บอกเคยสมหวัง บอกเจ้าของให้พอ หัวใจมันสิพังบ่มีภัยหักก็บ่เป็นหยัง จบเจอ เมื่อกี้เหมือนมาคนละคณะบอกไม่ถูกเลยค่ะคณะหน้ากับคณะหลังอะพี่คะอีกหนึ่งบทเพลงส่งท้ายค่ะจื่อบ่ร้องมาแล้วรอบแรกเอาอีกไหม